คอลเลกชันใหม่ค่ะ รุ่น Lakise นะคะ ทันทีที่ช่างตัดเสร็จแล้วนะคะ แม่ค้าก็ต้องสอยมาใช้เองด้วยบอกเลยว่าน่ารักจริงๆนี่นะคะ เป็นงานออกแบบดีไซน์เองเก๋ๆเลยน่ารักมากทำสไตล์นะคะ แบบนี้เลยโซฟี่นะคะ อย่างนี้เลยค่ะ นี่น่ารักจริงนี่ ตัวนี้แอนให้มานะคะ ก็จะมีกุญแจด้วยนะคะ แล้วก็แม่กุญแจนี่แถมให้ด้วยนะคะ ในเซ็ตเลยเป็นแบบนี้เลย แล้วก็พวงห้อยหนังแกะแบบนี้เลยค่ะ และยังไม่พอแค่นั้นนะคะ ตัวนี้ใช้งานง่ายมากเลย นี่ปากกระเป๋าเป็นซิปนะคะ แบบนี้เลยขนาดก็กำลังดีเลยมีซิปข้างในนะคะ มีช่องเสียบมือถือข้างในค่ะ ขนาดกระเป๋าของเขานะคะ จะอยู่ที่ แปด นิ้วนั่นเองกำลังน่ารักเลยสำหรับรุ่น Lakise รุ่นนี้นั่นเองนี่น่ารักจริงอ่า ตัวนี้นะคะตัดมาสี่สีพร้อมส่งมาพร้อมสายยาวหนังแกะแบบนี้นะคะ สายเลื่อนปรับระดับได้เลย อยากจะสะพายสั้นสะพายยาว อันนี้เลื่อนได้เลยนะคะ นี่แบบนี้เลยนี่ อ่า เป็นทรงแบบสไตล์แบบทรงคล้ายๆทรงหงอนเนาะนี่ตัวนี้เลย ที่สำคัญตัวนี้นะคะตัดมาจากหนังแกะนิวซีแลนด์คือน้ำหนักนิ่มเออหนังนิ่มแล้วก็น้ำหนักเบามากๆเลยค่ะ น้ำหนักของเขานะคะ อยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัมแค่นั้นเองมาพร้อมนี่เลยหมุดรองก้นให้สี่มุมแบบนี้นะคะ ฉะนั้นเวลาเราวางของไว้นะคะ ไม่ต้องกลัวก้นเปื้อนเลยนี่ช่วย safety ไปได้อีกระดับหนึ่งด้วยนะคะตัวนี้นี่เลยสีสีมีทั้งสีดำนะคะ แบบนี้นะคะ adapt กับเสื้อผ้าได้ทุกสีเลย หรือว่าจะสีโทนหวานหน่อยก็จะเป็น nude nude นะคะ หรือว่าเป็นขาวแล้วก็เป็นสีชมพู rose นั่นเองนี่สนใจสีไหนสามารถแคปหน้าจอทักน้องแอดมินได้เลยนะคะสำหรับรุ่น Lakise รุ่นนี้นะคะ ตัวนี้แอนฉีดสเปรย์กันน้ำกันรอยให้นะคะ เพื่อยืดอายุการใช้งานให้ทนไปอีกด้วยนี่ตัวนี้เลย สวยเก๋มาก ตัวนี้นี่ใช้ปริมาณหนังเยอะมากเลยนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เพราะว่าจะต้องเอ่อทำให้เป็นลายย่นริ้วเป็นแบบนี้ค่ะ เหมือนลายโซฟี่นั่นเองอ่ะสนใจนะตัวนี้จัดโปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ นี่น่ารักแบบนี้เลย ใครอยากได้บอกเลยรีบเลยทักแชทด่วนๆเลยนะคะนี่ หรือว่าจะส่ง Messenger ถึงมือภายในหนึ่งชั่วโมงก็ได้เช่นกันนะคะ หรือว่ามาเลือกมาลองสัมผัสที่หน้าร้านได้ หน้าร้านเราอยู่ที่ดุสิต Marketplace นั่นเอง หน้าร้านเราเปิดทุกวันเลย สนใจก็ทักแชทได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ